สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ LaoKornNorn ครับ ค่ำคืนนี้ คุณเตรียมใจของคุณให้พร้อมแล้วหรือยังครับ ในยามที่แสงจันทร์สลัวรางส่องผ่านม่านหมอกหนา ในยามที่เสียงจิ้งหรีดเรไรที่เคยดังระงม กลับเงียบสงัดลงอย่างผิดสังเกต มันคือสัญญาณเตือนว่า เรากำลังจะก้าวล่วงเข้าไปในดินแดนที่ไม่ควรย่างกรายครับ คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับสมบัติที่ถูกซุกซ่อนไว้ในป่าลึก หรือถ้ำอาถรรพ์บ้างไหมครับ สมบัติล้ำค่าที่รอคอยการค้นพบ แต่ว่าสมบัติเหล่านั้นไม่เคยอยู่เพียงลำพังครับ ในค่ำคืนนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของผู้พิทักษ์ที่น่าเกรงขามที่สุด ผู้พิทักษ์ที่ไม่ใช่ภูตผีหรือวิญญาณ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เลื้อยคลานอยู่บนพื้นดิน สิ่งที่เรารู้จักกันในนาม งูเจ้าที่ครับ ในทุกผืนป่าที่ยังคงความดิบเถื่อน ทุกหุบเขาที่เร้นลับ และทุกโพรงถ้ำที่มืดมิดเกินหยั่งถึง มักจะมีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมา จากรุ่น สู่รุ่น มันไม่ใช่เรื่องเล่าธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันคือคำเตือน ชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ ผู้ที่ใช้ชีวิตผูกพันกับป่าเขา พวกเขาจะรู้ดีครับว่า ป่าอันกว้างใหญ่นี้ มีเจ้าของ ป่ามีกฎของป่า และมีสิ่งที่พวกเขาเคารพยำเกรงยิ่งกว่าสัตว์ร้ายใด ๆ นั่นคือ งูบองหลา หรืองูจงอาง แต่ไม่ใช่จงอางทั่วไปที่เราเคยเห็นกันครับ จงอางในตำนานเหล่านี้ไม่ได้มีสถานะเป็นแค่สัตว์ พวกมันถูกขนานนามว่า งูเจ้าที่ หรืองูเฝ้าสมบัติ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ำลึกที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านน้ำตก อากาศภายในเย็นเยือก ชื้นแฉะ มีกลิ่นสาบแปลกปลอมลอยปะปนมากับกลิ่นดิน ในอดีตกาล อาจมีเศรษฐีโบราณ หรือขุนนางที่หลบหนีภัยสงครามนำสมบัติมหาศาลมาซุกซ่อนไว้ที่นี่ ทองคำ เพชรนิลจินดา เครื่องลายครามเก่าแก่ สมบัติเหล่านี้ไม่ได้ถูกทิ้งไว้เฉยๆครับ ว่ากันว่ามันมีการสะกดหรือพันธสัญญาบางอย่างเกิดขึ้น ความเชื่อเก่าแก่เล่าว่า วิญญาณของเจ้าของสมบัติที่หวงแหน หรืออาจจะเป็นการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้มอบหมายหน้าที่พิทักษ์รักษาสมบัติเหล่านี้ไว้ให้กับพญางู งูขนาดมหึมาที่มีอายุยืนยาวนับร้อยนับพันปี งูเหล่านี้ไม่ได้มีชีวิตอยู่ด้วยการกินอาหารแบบงูทั่วไป แต่อยู่ได้ด้วยอาคมหรือพลังงานบางอย่างที่หล่อเลี้ยงพวกมันไว้ ผิวหนังของมันอาจจะแปลเปลี่ยนไปตามกาลเวลา บางตัวว่ากันว่ามีหงอนสีแดงฉาน บางตัวมีเกล็ดแข็งดังเหล็กกล้า และบางตัวมีดวงตาที่ส่องประกายราวกับอัญมณีในความมืด พวกมันไม่ได้ดุร้ายโดยสันดาน หน้าที่ของมันมีเพียงหนึ่งเดียว คือการเฝ้า ตราบใดที่คุณไม่ได้ล่วงล้ำ ตราบใดที่คุณไม่ได้มีจิตคิดโลภ คุณก็อาจจะเดินผ่านถ้ำนั้นไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า มีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองคุณอยู่จากเงามืด แต่ถ้าหากจิตใจของคุณมืดบอดไปด้วยความโลภ ถ้าหากคุณก้าวข้ามเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นนั้นเข้าไป นั่นคือจุดเริ่มต้นของความวิบัติครับ ชาวบ้านมักจะเล่าว่า ก่อนที่จะเจอกับผู้พิทักษ์ ป่าจะเริ่มเตือนก่อน เสียงนกกาที่เคยร้องจะเงียบกริบ อากาศที่เคยร้อนอับอ้าวจะเย็นวูบลงฉับพลัน จะได้กลิ่น กลิ่นคาวจัด ที่รุนแรงจนแทบสำลัก และถ้ายังดื้อดึงที่จะเข้าไป สิ่งที่จะได้ยินต่อไปอาจไม่ใช่เสียงขู่ แต่เป็นเสียงลมหายใจครับ เสียงลมหายใจที่ดัง หนักหน่วง ก้องกังวานอยู่ในความมืด เสียงเกล็ดขนาดใหญ่ที่เสียดสีไปกับพื้นหิน มันกำลังเคลื่อนไหว มันรับรู้ถึงการมาเยือนของผู้บุกรุกแล้ว งูเจ้าที่เหล่านี้ไม่เพียงแต่มีร่างกายที่ใหญ่โตและพละกำลังมหาศาล แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คืออาคมของมัน ว่ากันว่า สายตาของมันสามารถสะกดให้คนหยุดนิ่งได้ทำให้ขยับไปไหนไม่ได้ บางตำนานเล่าว่า มันสามารถพ่นไอพิษที่ไม่ได้ทำให้เจ็บปวดทางกาย แต่ทำให้เกิดภาพหลอนอันน่าสยดสยอง เห็นภูตผีปีศาจหรือเห็นเพื่อนที่มาด้วยกันกลายเป็นอสุรกาย จนคลุ้มคลั่งและทำร้ายกันเอง นี่คือความน่าสะพรึงกลัวในส่วนแรก ตำนานที่ถูกเล่าขาน เพื่อป้องกันไม่ให้ใครก็ตาม คิดจะไปท้าทายกับสิ่งเร้นลับที่เฝ้ารออยู่ในความมืดนั้น แน่นอนครับว่า แม้จะมีคำเตือน แม้จะมีตำนานที่น่าสะพรึงกลัวเล่าขานกันมา แต่ความโลภของมนุษย์ก็มักจะทรงพลังยิ่งกว่าความกลัวเสมอ มีเรื่องเล่ามากมายครับ เกี่ยวกับกลุ่มคนที่พยายามจะเข้าไปลองดี และเรื่องราวส่วนใหญ่ก็ไม่ได้จบลงอย่างสวยงามนัก เรื่องที่หนึ่งกลุ่มนายพราน มีเรื่องหนึ่งที่เล่าต่อกันมานาน นานมากแล้วครับ เป็นเรื่องของกลุ่มนายพราน สี่ถึงห้า คน ที่เดินทางเข้าป่าลึกเพื่อล่าสัตว์ป่าหายาก พวกเขาชำนาญป่า ไม่กลัวสิ่งใด วันหนึ่ง พวกเขาไปพบกับซากปรักหักพังของเจดีย์โบราณ กลางป่าลึก ที่นั่นพวกเขาพบกับลายแทงหรือคำใบ้บางอย่างที่ซ่อนอยู่ ซึ่งนำไปสู่ถ้ำสมบัติ ที่ว่ากันว่าอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาต้องห้าม หัวหน้าพรานผู้มากประสบการณ์ พยายามทัดทานแล้วครับว่าไม่ควรยุ่ง สถานที่แบบนี้แรง แต่พรานหนุ่มอีกสองสามคนที่ตาเริ่มลุกวาวด้วยความโลภไม่สนใจฟัง สุดท้ายพวกเขาก็ตกลงกันว่าจะลองเข้าไปดู แค่ดู การเดินทางเข้าไปในหุบเขานั้นยากลำบากอย่างยิ่ง ป่าทึบขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเขามาหยุดอยู่ที่ปากถ้ำแห่งหนึ่ง มันเป็นโพรงมืดที่มีเถาวัลย์ปกคลุมจนแทบมองไม่เห็น แต่สิ่งที่แปลกประหลาดคือบริเวณปากถ้ำไม่มีร่องรอยของสัตว์ป่าใดๆเลย ไม่มีแม้แต่แมลง มันเงียบ เงียบจนน่าขนลุก เมื่อพวกเขาจุดคบไฟก้าวเข้าไป สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือ ความเย็น ความเย็นที่บาดลึกเข้ากระดูก และกลิ่นสาบฉุนที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเดินลึกเข้าไป ลึกเข้าไป จนกระทั่งทางเดินเปิดออกเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ สิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ กองสมบัติครับ กองสมบัติมหึมา เครื่องทองอารามเรือง อัญมณีที่สะท้อนแสงคบไฟจนพร่างพราว พรานหนุ่มสองคนลืมสิ้นทุกสิ่ง พวกเขากระโจนเข้าไป หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เริ่มโกยทองใส่ย่าม แต่หัวหน้าพราน เขากลับยืนนิ่ง เหงื่อการแตกพลั่ก เขามองไปที่มุมมืดที่สุดของถ้ำ ตรงข้ามกับกองสมบัติ ที่นั่นมีบางอย่างกำลังขยับ มันไม่ใช่หินงอกหินย้อยครับ แต่มันคือขด ขดลำตัวขนาดมหึมา เกล็ดของมันสีดำสนิท แต่กลับสะท้อนแสงไฟวับวับราวกับนิล แล้วแล้วมันก็ค่อยๆยกหัวขึ้น หัวหน้าพรานเล่าในภายหลังว่า สิ่งที่เขากลัวที่สุดไม่ใช่ขนาดของมันที่ใหญ่เท่าต้นตาล แต่คือดวงตา ดวงตาสีแดงก่ำที่จ้องมองมาที่พวกเขา มันไม่ใช่สายตาของสัตว์ แต่มันคือสายตาที่เต็มไปด้วย ความพิโรธและความหยั่งรู้ นี้ หัวหน้าพรานตะโกนสุดเสียง แต่พรานหนุ่มสองคนที่กำลังกอบโกยสมบัติกลับไม่ได้ยิน หรืออาจจะได้ยินแต่ขยับไม่ได้ ว่ากันว่าพวกเขายืนแข็งทื่อ มือยังกำทองคำไว้แน่น จ้องมองพญางูนั้นราวกับต้องมนต์สะกด หัวหน้าพรานกับพรานที่เหลืออีกคนวิ่งหนีสุดชีวิตไม่คิดหันกลับไปมอง พวกเขาได้ยินเสียง ไม่ใช่เสียงร้องโหยหวน แต่มันคือเสียง ครืด เสียงวัตถุขนาดใหญ่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง สองพรานที่หนีออกมาได้ หลงป่าอยู่หลายวัน ก่อนที่ชาวบ้านจะไปพบในสภาพอิดโรย ขวัญหนีดีฟอ พูดจาไม่รู้เรื่อง และแน่นอนครับ พรานหนุ่มอีกสองคนที่เลือกสมบัติ ไม่มีใครได้พบเห็นพวกเขาอีกเลย พวกเขาไม่ได้หายไปในป่า แต่พวกเขาหายไปในถ้ำนั้น พร้อมกับความโลภของตนเอง เรื่องที่สองผู้หลงทาง แต่ในทางตรงกันข้ามครับ ก็มีเรื่องเล่าอีกด้านหนึ่ง เป็นเรื่องของลุงคนหนึ่งที่เข้าไปเก็บเห็ดในป่า แล้วเกิดพลัดหลง เดินวนไปวนมาจนตะวันตกดิน ลุงคนนี้เป็นคนดีมีศีลธรรม ไม่เคยคิดร้ายใคร เมื่อรู้ว่าหลงป่า เขาก็นั่งลง ไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา ขอขมาที่อาจจะล่วงเกิน แล้วขอให้ท่านเปิดทางให้ เขาสวดมนต์อยู่พักใหญ่ ท่ามกลางความมืด ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียง เสียงฝีเท้าคนเดิน ไม่ใช่ มันคือเสียง การเลื้อย ลุงแกค่อยๆลืมตาขึ้นท่ามกลางแสงจันทร์สลัว แกเห็น งูจงอางตัวใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าที่เคยเห็นในชีวิต มันเลื้อยมาหยุดอยู่ตรงหน้าแก ห่างไปไม่กี่วา มันแผ่แม่เบี้ย ชูคอสูง ลุงแกไม่ได้คิดหนีครับ แกบอกว่าตอนนั้น แกปลงแล้ว แกยกมือไหว้ท่วมหัว พ่อปู่ ลูกช้างหลงทางมา ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่ หากลูกช้างทำสิ่งใดผิดพลาดไป ขอพ่อปู่โปรดอภัย และหากถึงคราวที่ลูกช้างจะต้องสิ้นอายุขัยที่นี่ ก็ขออโหสิกรรมด้วยเถิด แกหลับตา สวดมนต์ต่อ ผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง พญางูตัวนั้น หันหลังให้แกครับ มันค่อยๆเลื้อย ช้าๆ นำหน้าไป แล้วก็หยุด หันมามองราวกับจะเรียกให้ตามไป ลุงแกรู้สึกในตอนนั้นว่า นี่ไม่ใช่งู แต่คือเจ้าป่าเจ้าเขาที่เมตตา แกรีบคลานเดินตามพญางูตัวนั้นไปอย่างทุลักทุเล งูใหญ่นำทางแกผ่านพงดอกน้ำ ลัดเลาะไปตามซอกหิน จนกระทั่งแกมองเห็นแสงไฟลิบๆ มันคือแสงไฟจากหมู่บ้าน เมื่อมาถึงชายป่า พญางูตัวนั้นก็หยุดนิ่ง จ้องมองลุงเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะค่อยๆเลื้อยหายกลับเข้าไปในความมืดของป่า ลุงคนนั้นกลับถึงบ้านได้อย่างปลอดภัย และไม่เคยลืมบุญคุณของผู้พิทักษ์แห่งพงไพรในคืนนั้นเลย
เรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่ครับ มันคือเรื่องจริง หรือเป็นเพียงนิทานที่คนโบราณแต่งขึ้นมา เพื่อขู่ไม่ให้คนเข้าไปยุ่งกับสถานที่อันตราย หรือมันคือความจริงที่เหนือธรรมชาติ ความเชื่อเรื่องงูเจ้าที่ ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะครับ ความเชื่อเรื่องผู้พิทักษ์ที่มาในรูปลักษณ์ของอสรพิษ มีอยู่ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นพญานาคในแถบลุ่มน้ำโขง หรือมังกรที่เฝ้าสมบัติในตำนานของยุโรป มันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพลังของธรรมชาติ งูคือตัวแทนของความลี้ลับของพิษสง และในขณะเดียวกันก็คือตัวแทนของการปกป้อง สมบัติที่ถูกเฝ้า อาจไม่ได้หมายถึงแค่ทองคำและเพชรนิลจินดา แต่สมบัติที่แท้จริง อาจหมายถึงความสมดุลของป่า สถานที่ที่งูเจ้าที่อาศัยอยู่ มักจะเป็นสถานที่ที่เป็นหัวใจของระบบนิเวศ เป็นแหล่งน้ำ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์ไม่ควรเข้าไปรบกวน ตำนานเหล่านี้จึงอาจจะเป็นกุศโลบายอันแยบยลที่บรรพบุรุษของเราสร้างขึ้น เพื่อสอนให้เราเคารพในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา เคารพในธรรมชาติ เคารพในกฎที่เรามองไม่เห็น ผู้ที่เข้าไปด้วยความเคารพ อย่างลุงที่หลงป่า ก็จะได้รับการอนุญาต ได้รับความเมตตา แต่ผู้ที่เข้าไปด้วยความโลภ อย่างกลุ่มนายพราน ก็จะต้องเผชิญหน้ากับบทลงโทษ พวกเขาไม่ได้ถูกทำร้ายโดยสัตว์ แต่พวกเขาถูกลงทัณฑ์โดยผู้พิทักษ์ โดยอาถรรพ์ที่เกิดจากจิตใจอันมืดบอดของตนเอง บางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่งูยักษ์ที่ซ่อนอยู่ในความมืด แต่เป็นกิเลสในใจเราเอง ที่กระซิบให้เราก้าวล่วงเข้าไปในเขตแดนต้องห้ามนั้น สำหรับค่ำคืนนี้ ผมคงต้องขอเตือนคุณผู้ฟังไว้เพียงเท่านี้ครับ หากคุณมีโอกาสได้เดินทางเข้าป่าลึก หรือพบเจอสถานที่อันเร้นลับ จงก้าวเดินด้วยความเคารพ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า ในเงามืดข้างทางนั้น มีสายตาคู่ใดกำลังจ้องมองเราอยู่หรือไม่ เอาล่ะครับ สำหรับคืนนี้ เวลาของ LaoKornNorn ก็หมดลงแล้ว คุณผู้ฟัง อยากให้เรานำเรื่องราวลี้ลับ ตำนานอาถรรพ์หรือประสบการณ์ขนลมหัวลุกเรื่องใดมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไป สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่อง LaoKornNorn ด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ